สวัสดีนะคะวันนี้เราก็มาคุยกันนะคะกับสาวๆนะคะที่คลอดลูกนะคะคลอดลูกมาจะผ่าคลอดนะคะ หรือว่าจะคลอดเองนะคะ อย่าลืมนะคะสาวๆนะคะ ออกมาแล้วนะคะก็ต้องทานน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็รักษาอุณหภูมิของเราให้อุ่นอยู่เสมอ และที่สำคัญค่ะ ทานสมุนไพรที่ช่วยขับน้ำคาวปลาด้วยนะคะ วันนี้จิ๊บก็มีนะคะ ตัวนี้เลยค่ะแนะนำนะคะ ตัวนี้ตัวฟามาล่าเฮิร์บนะคะ สมุนไพรหมอเส็งค่ะเนี่ยตัวนี้เลยฟามาล่าเฮิร์บนะคะอ่ะสาวๆคะที่ยังนะคะให้นมบุตรอยู่นะคะ ก็สามารถ ทานตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ายิ่งให้นมบุตรนะคะ บุตรทานนมคุณแม่ค่ะ บุตรจะแข็งแรงค่ะ และคุณแม่นะคะ ก็จะไม่ป่วยด้วย คุณแม่จะมีภูมิต้านทานร่างกายคุณแม่จะแข็งแรงนะคะ และหน้าท้องที่มันยื่นที่มันหย่อนที่มันยานตัวนี้จะช่วยดึง แล้วก็กระชับหน้าท้องมดลูกจะเข้าอู่ไวมดลูกที่มันลอยมดลูกที่มันหลุดช่องคลอดนะคะ และที่สำคัญตัวนี้จะช่วยเสริมเพิ่มฮอร์โมน แล้วก็เพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่ด้วย คุณแม่หลังคลอดอย่าลืมนะคะ ตัวฟามาล่าเฮิร์บนะคะ สตรีหลังคลอด ขับน้ำคาวปลาแทนการอยู่ไฟนะคะ ผิวพรรณคุณแม่จะกลับมาเนียนละเอียดสวยเปล่งปลั่งมีออร่า มีน้ำมีนวลนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะฟามาร่าเฮิร์บสตรีหลังคลอดค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย